สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทาน ดอกพวงครามกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ดอกพวงครามของเราวันนี้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ จะเป็นกลีบข้างบนนะคะ หกกลีบค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูค่ะ ริบบิ้นที่เราใช้วันนี้เราก็ใช้ริบบิ้นสีม่วงลายจุดเบอร์สองค่ะ จำนวนสามเส้น ความยาวก็อยู่ที่หกสิบเซนติเมตรนะคะ แล้วเราก็เพิ่มไข่มุกไว้ตรงกลางค่ะ เพื่อความสวยงาม เดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้งสามเส้นค่ะมาวางเรียงกัน จากนั้นก็หันมาทางด้านที่ไม่เป็นลายตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะเอาด้านหนึ่งไปทบอีกด้านหนึ่งค่ะ เวลาทบนะคะ อีกฝั่งหนึ่งให้มีความยาวกว่ากันสามเซนติเมตรค่ะ นี่นะคะ จะมีด้านสั้นแล้วก็ด้านยาว ส่วนตรงนี้เราก็พับครึ่งค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะทำฐานสามกันค่ะ โดยหันด้านยาวไว้ด้านหน้านะคะ เริ่มจากสองเส้นแรกก่อนค่ะ เราก็จะใช้เส้นที่สองขวามือค่ะ ครองเส้นแรกซ้ายมือ เส้นที่สามนะคะ ก็จะนำมาลอดช่องของเส้นแรก เราจะลอดช่องทางซ้ายมือค่ะ แบบนี้แล้วกางริบบิ้นออกนะคะ ล้วงไปหยิบริบบิ้นเส้นที่สองค่ะ ให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่สาม จากนั้นก็ค่อยๆดึงให้กระชับนะคะ เวลาเราดึง เราจะดันดัน ริบบิ้นให้เขานูนขึ้นแบบนี้นะคะ จะมีด้านหนึ่งนูนนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งค่ะ ก็จะเป็น หลุมๆนะคะ แบบนี้ ก็ดึงนะคะ แล้วก็พับพับย้ำๆนิดนึงนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะทำฐานหกกันค่ะ จะเริ่มต้นจากคู่ข้างล่างนะคะ หยิบมาหนึ่งเส้นค่ะ แล้วพาดเฉียงไปทางขวามือบนแบบนี้นะคะ ให้อยู่ในระหว่างสองเส้นข้างบนค่ะ ต่อไปนะคะคือคู่นี้หยิบมาหนึ่งเส้นนะคะ วางเหมือนเดิมค่ะ พาดเฉียงไปทางขวามือ อย่างนี้นะคะ ให้อยู่ระหว่างสองเส้น ส่วนคู่สุดท้ายนะคะ หยิบมาหนึ่งเส้นนะคะ เราจะนำมาลอดช่อง ช่องนี้ซึ่งเป็น เส้นที่หนึ่งค่ะ ที่เราวางพาดเฉียงมานะคะ ทีนี้ดึงเลยค่ะ ในขณะที่ดึงนะคะ เราก็จะบีบโคนของแต่ละโคนด้วยค่ะ นี่ค่ะ บีบตรงโคนนะคะ แล้วก็ดึงให้แน่นค่ะ ก็จะได้ฐานหกเรียบร้อย ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ นี่เส้นที่หนึ่งนะคะ หยิบเส้นที่สองค่ะ ทางขวามือทับเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สามทับเส้นที่สองจะหยิบอยู่สามเส้นแบบนี้นะคะ แล้วให้ทำมือซ้ายค่ะ ช้อนข้างล่างของริบบิ้นนะคะ แบบนี้เลย ต่อจากนั้นเราจะใช้เส้นในสุดค่ะ ปล่อยลงไป อย่างนี้นะคะ แล้วก็หยิบเส้นถัดไปที่อยู่ที่ฐานข้างล่างนะคะ ขึ้นมาวางไว้แทนที่ นี่นะคะ ก็จะเป็นสามเส้นเหมือนเดิม เดี๋ยวเราก็จะปล่อยอย่างนี้ค่ะ ทำวนไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งเหลือเส้นสุดท้ายข้างล่างคือเส้นนี้ค่ะ ข้างล่างก็จะไม่มีแล้วนะคะ ส่วนข้างบนมีสามเส้นค่ะ เดี๋ยวเราจะปล่อยลงมาหนึ่งเส้น ให้เหลือแค่สองเส้นข้างบนเท่านั้นนะคะ ต่อจากนั้นให้หันมาด้านนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นช่องช่อง เราจะใช้ช่องนี้ช่องที่หนึ่งและช่องที่สองค่ะ จากนั้นใช้ริบบิ้นที่เราถือไว้สองเส้น ใช้เส้นในสุดนะคะ ลอดไปที่ช่องแรกค่ะ ส่วนเส้นที่สองเหมือนเดิมค่ะ เข้าช่องแรกแล้วไปออกในช่องที่สองนะคะ ทีนี้ค่อยๆดึงค่ะ ดึงให้ได้รูปทรงนะคะ เส้นไหนที่เขาพลิกก็พลิกกลับให้ถูกทางค่ะ พอได้รูปทรงเรียบร้อย เราก็จะพลิกริบบิ้นมาฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นด้านที่เป็นหลุมๆ ดึงให้กระชับอีกหนึ่งรอบนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการข้ามริบบิ้นกันค่ะ โดยหยิบริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ เส้นไหนก็ได้เลย เดี๋ยวเราจะหยิบเส้นนี้ค่ะ หยิบมาได้หนึ่งเส้นแล้ว นับไปทางซ้ายมือ หนึ่งและสอง ทำการข้ามริบบิ้นแล้วเก็บปลายไว้ด้านหลังนะคะ เหมือนเดิมค่ะ หยิบขึ้นมาหนึ่งเส้น ข้ามสองเส้นค่ะ เราก็จะทำแบบนี้นะคะ จนกว่าจะเหลือริบบิ้นที่อยู่ข้างบนสองเส้นค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็เหลือริบบิ้นที่อยู่ข้างบนสองเส้น ให้ดูช่องนี้นะคะ ช่องนี้เราสามารถนำเอาเหรียญบาทค่ะ มาใส่ได้เลย นี่นะคะ ใส่เข้าไปในนี้เลย แล้วก็ใช้เส้นนี้นะคะ โค้งมา เสียบเข้ากับช่องแรกค่ะ คือช่องนี้ แล้วก็ดึงเลยค่ะ เส้นที่สองนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เข้าช่องแรกแล้วก็เบี่ยงปลายไปออกในช่องที่สอง จะได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ ดูนะคะว่าริบบิ้นออกทุกช่องนะคะ แล้วเราก็พลิกกลับมาฝั่งนี้ ดึงให้กระชับอีกหนึ่งรอบนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะวางริบบิ้นเหมือนเดิมค่ะ หยิบขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ และนับไปทางซ้ายมือค่ะ หนึ่ง สอง วางพาดริบบิ้นแล้วเก็บไว้ด้านหลังค่ะ ทำเหมือนตอนแรกเลยนะคะ หยิบมาแล้วก็ข้ามสองค่ะ ทำจนกว่าจะเหลือริบบิ้นที่อยู่ข้างบนสองเส้น ตอนนี้ข้างบนก็เหลือแค่สองเส้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาใส่เข้าช่องนี้ค่ะ นี่นะคะ ซึ่งเป็นช่องถัดไปจากที่เราวางริบบิ้นเส้นสุดท้าย เราจะใช้เส้นนี้ค่ะ มาเสียบเข้ากับช่องแรก อาจจะเสียบยากนิดนึงนะคะ เพราะว่ารูปร่างของเอ่อโปรยทานก็จะเปลี่ยนไปจากทรงกลมนะคะ ก็จะเป็นรูปดาวค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวต้องค่อยๆอ่าได้เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้มาหนึ่งเส้นแล้ว ต่อไปค่ะเส้นที่สองเหมือนเดิมนะคะ เราก็ใส่เข้าไปในช่องแรก แล้วก็เบี่ยงปลายมาออกในช่องที่สองค่ะ คือปลายด้านนี้ นี่นะคะ แล้วก็ดึงก็จะเป็นทรงรูปดาวเลยค่ะ ทีนี้เราก็ดึงให้กระชับเลยนะคะ ต่อจากนั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะพลิกมาฝั่งนี้ นี่นะคะ พอพลิกมาเราก็จะเก็บริบบิ้นค่ะ เก็บไปตามแนวและออกในช่องที่สองนะคะ แบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะทำให้ครบทั้งหกเส้นเลยค่ะพอทำครบทั้งหกเส้นแล้วนะคะ ทีนี้ให้เราดึงให้กระชับเลยนะคะ ดึงนะคะ แล้วพลิกกลับมาด้านนี้ พอพลิกกลับมาด้านนี้ ก็ดึงให้กระชับอีกหนึ่งรอบค่ะ โดยการเอานิ้วโป้งกดลงไปนะคะ แล้วก็ดึงริบบิ้นขึ้นมา ก็จะได้ทรงเป็นรูปดาวค่ะ ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำกลีบของดอกพวงครามนะคะ โดยใช้เส้นนี้ค่ะ โค้งริบบิ้นนะคะ ในลักษณะแบบนี้ค่ะ คล้ายๆกับกลีบดอกไม้ จากนั้นก็เสียบเข้ากับข้างบนแนวของเขาค่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ปลายออกมาในช่องที่สอง ทีนี้ก็ดึงนะคะ ดึงไว้นิดนึงพอ เดี๋ยวเรามาจัดที่หลังค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เราก็เสียบเข้าไปตามแนวของเขาข้างบน แล้วก็ไว้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะทำแบบนี้นะคะ ไปให้ครบทั้งหกเส้นค่ะตอนนี้เราทำครบทั้งหกเส้นแล้วนะคะ เราก็จะมาจัดกลีบกันค่ะ ใครอยากได้กลีบที่สูงขึ้นไปก็ทำประมาณนี้นะคะ หรือใครอยากจะได้กลีบที่ เอ่อ ต่ำลงมาก็ดึงลงไปอีกค่ะ อันนี้แล้วแต่เลยค่ะว่าใครอยากได้ดอกที่เป็นดอกเล็กหรือดอกใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นดอกใหญ่นิดนึงนะคะถ้าอยากจะให้เล็กก็ดึงลงมาอีกค่ะ พอเราจัดสวยเรียบร้อยแล้ว เราก็พลิกกลับมาเก็บริบบิ้นด้านหลังค่ะ เหมือนเดิมเก็บไปตามแนวนะคะ และออกในช่องที่สองค่ะพอเก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำเอากรรไกรค่ะมาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมด ตอนนี้เราก็ได้ตัวดอกพวงครามนะคะ เดี๋ยวเราจะติดเกสรค่ะ โดยใช้ไข่มุกนะคะ ติดเข้าไปตรงกลางค่ะ แล้วเราก็ได้ดอกพวงครามสีม่วงนะคะ สวยสดใส เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ